ก็ตุ๊กตาที่ถามกันบอกว่าผลิตตุ๊กตาเลยก็เดี๋ยวขอเวลาอีกนิดนึงนะคะ
ครับ
เพราะว่าขอเป็นทีละอย่างละกันเนาะ
ค่ะ
นะคะเพราะตอนนี้ทุกคนก็ง่วนเชียงกันอยู่นะคะ
อื
ครับ
ม
นี่หญิงทาผิวสวยมากนี่
หรออุ๊ยตายแล้ว
เขาหมายถึงตอนผิวปาก
อ๋อเหรอ
วิดวิว
ผิวใช่วิววิวอย่างเงี้ยนะ
เออวิดวิวนะคะ
อันนี้ผิว
ก็แกล้งกันเองนี่แหละค่ะสามคนอยู่ด้วยกันก็แกล้งกันเองนะคะ
เออ อ่ะเดี๋ยวบอกบอกชาวต่างชาตินิดนึงนะคะ
ค่ะ
For Saksurin Souvenirs we have sale online but we uh but we we thought that delivery uh delivery cost that would be more expensive.
Yeah.
<laughs> So we we just like uh, delivery in Thailand, but we never like try to delivery uh, go to abroad.
Which which country that we receive the
Even in the Asian, but we will check
ah
like the price for delivery.
ah
And if we know if if the price is not too expensive, so we will inform to you. For the because the the t-shirt just only one hundred ninety-nine baht, right?
yeah
And for the bottle of water it's just two hundred ninety-nine. And we will post about the the pictures of the souvenir again. Or you can uh, buy another souvenir from our souvenir shop.
yes.
We also have the various t-shirt.
So this this is a kind like the first time of us that we got the order is from the other country <laughs> that we have to send it.
And we are we have to say apologize if we couldn't reply all of you in one day.
<laughs> Yeah. Yeah.
It would, would be spend a hundred day. <laughs>
<laughs>
จริงเหรอไม่ขนาดนั้นมั้ง
ไม่สามารถ เอ่ออาจจะตอบตอบในหนึ่งวันนะต้องขออภัยด้วยนะคะอาจจะคือพยายามพยายามเป็นอย่างมากแล้วนะคะแต่อาจจะ
ครับ
อือหือ
ช้าไปนิดนึง
นี
เนาะ
อ่าเล่น
่
แน
พ่อพลายสุดหล่อของ
ทรายแล้วนะ
่
เราตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นอาวุธหนึ่งอย่างแล้วนะพ่อพลาย
อืม
เป็นอะไรคะ
อะไรเอ่ยอามุกห้าบาทก็มาแล้วนะคะ
มิดไซ
อ๋อยังยังไม่มิดเลย
ไม่ใช่นี่ไง
อยู่บนท่วมหัวแล้วอะ
เออ
มิดแล้วตอนนี้ทรายอยู่
เมื่อ
เออ
บนพ่อพลายแล้ว
วานมีคนมีคนถามว่า
ฮะ
มือโดรนจะไปปีนต้นไม้ไลฟ์ไหมตอนนี้เมื่อกี้เห็นโดรนเออไป
ขึ้นไปแล้วค่ะ
อ่
นู่นละ
ขึ้นไปนู่นแล้วค่ะ
า
อ่ะ
ไม่ใช่นี่ไงมือโดนอยู่นี่
มือโดนอยู่นี่
อ่ะงงงงมือโดนอยู่นี่งงด้วยตาย
ครับ
เออ
ไม่โทรศัพท์พี่ต่ายไม่กล้าขึ้นไป
เมื่อกี้เห็นหลังพี่ต่ายแป๊บๆอ๋อ
อ๋อเหรออ่ะเดี๋ยวขอแจ้งราคาของที่ระลึกก่อนวันนี้ไม่ได้เอามานะคะเมื่อกี้มีคนถามว่า
ใช่ใช่
ตัวอย่างก็ขายไปแล้วตัวอย่างเมื่อวานก็ขายไปแล้ว
ราคาเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้เอามาไงเพราะว่ามีหลายท่านถามเนี่ยเมื่อกี้ว่าราคาของที่ระลึกเท่าไหร่ก็มี
เออ
ครับ
หนึ่ง
เสื้อยืดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ฮะ เสื้อยืดมีสองแบบนะคะ
ค่ะ
อ่า
ถ้าเป็นของศักดิ์สุรินทร์เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าเป็นแบบที่ของพี่
ค่ะ
ที่ของเราใส่เมื่อวาน
หญิงใส่กับพี่พี่กำนันใส่เมื่อวานสองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็กระบอกน้ำเก็บความร้อนความเย็นนะคะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบ
อือหือ
สองเก้าเก้า
เก้าอ่ามีสีเทาสี
ค่ะ
ด
ดำ
เดี๋ยวนะนี่ขอสปินหน่อยตอนนี้หลายท่านบอกว่าสีเขียวบางคนก็บอกว่าสีเทาคืองงมากตกลงสีเท
ำครับ มันมันก้ำกึ่ง
เทาสี
า
ก้ำกึ่งจริงๆนะ
เทา
เทากับดำเนาะอ่า
ครับ
มันมันมันดูแบบมันแล้วแต่สายตาเราไหม
อย่างเสื้ออย่างเสื้อที่พี่ใส่เมื่อวานอะเป็นสีเขียวหรือว่าสีน้ำเงินนะ
เมื่อวานเหรอ สีมัน
มันจะกึ่งกึ่งกลางๆนะ
เหมือนของฉัน
ใช่ใช่
พี่เอบอกว่า อาร์ตี้โอ้ยไม่ใช่อาร์ตี้สิหญิง หญิง เสื้อ
อ่า
ทำไมดูในไลฟ์มันสีม่วงมีแต่คนบอกว่าเสื้อสีม่วง
ครับ ใช่ใช่
แต่ดูดูของจริงอ่ะ ดูออกจะไปทางเทาๆ
อ่าฮะ
ม่วง
ก็กึ่งเป็นสีชมพูอยู่เหมือนกันนะมีความ
เออก็คือ
ปนมานิดๆนะ
ก็เลยงงแต่หญิงก็ไม่รู้ว่าเสียอะไร เขาก็แคปมาแล้วทุกคนก็รีบวิ่งมาดูพวกแอดมินก็รีบมาดูว่า มันใส่เสื้อสีอย่างนี้พอเหรออย่าคือดูบอกออกอย่า
อ่า
อืม นะคะ ก็รอนิดนึงแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ที่ใส่ยาดมเท่าไหร่นะ
ที่ใส่ยาดมที่ใส่ยาดมหนึ่งร้อยบาท
ครับ ใช
อือฮึ
นะคะที่ใส่ยาดมหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่มียาดมให้นะ
่
อือฮึ
อ่าซื้อยาดมเองนะคะใส่ยาดมหรือว่าจะใส่นอกจากใส่ยาดมใส่อะไรได้ ยาหอมยาลมเอออะไรที่มัน
อ่า บอกขนาด
ใช่
ธรรมดา
ยาดมด้วยนะที่ใส่ไปเท่าไหร่ขนาด
เอ่อยาดมที่ใส่อันนั้นอันไม่อันนั้นอันนั้นอันเล็กอันนี้เดียววันนี้ที่เดียวมานี่อันใหญ่
อ่าฮะ
มันมีสองสองไซส์อะค่ะถ้าเป็นยี่ห้อหงไทยนะแต่ว่าจริงๆมันก็น่าจะมียี่ห้ออื่นที่มันไซส์เท่าๆกันอยู่แล้วแต่ที่ท่านชอบเลยนะคะ
ค่ะก็ สามารถทักไปที่ inbox fanpage ได้เลยนะคะแต่ราคาไม่รวมจัดส่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่าส่งก็อ่าถ้าเป็นสินค้าจะเริ่มต้นที่สามสิบบาทเป็นขึ้นขึ้นไปถ้าเป็นกระบอกน้ำก็อาจจะห้าสิบ
อ่า
ค่ะ
บาทนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ เอฟ ซี ก็บอกต่างประเทศแพงจริงนะ
อื
อ่า
แพงจริง
ม
ส่วนถ้าใครมา walk in หาพ่อพลายนะคะก็ลองสอบถามทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะว่าสินค้าของที่ระลึกยังมีอยู่หรือเปล่า
ๆครับ ใช่ใช่
เพราะว่าตอนนี้สต็อกเสื้อเราไม่ทราบจริงๆค่ะว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ
อ่า
เดี๋ยวต้องรอให้ทางแอดมินแจ้งเนาะ
แอด
ครับผม
แล้วก็ฮะ
แอดกระต่ายระวังสไลด์นะคะ
ฮะ
ครั้งที่แล้วสไลด์แล้ว
ฮะ แล้วก็ยังมีสินค้าของที่ระลึกอื่นๆด้วยนะคะก็ฝากไปติดตามดูกันได้นะ
ครับ